ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ นะคะ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เป็นอย่างไรชาวราศีพฤษภนะคะ หรือลัคนาราศีพฤษภก็ดูได้เช่นกันนะคะ การเงิน การงาน ธุรกิจ ความรัก ชาว ราศีพฤษภค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ หรือลัคนาราศีพฤษภนะคะ ช่วงวันที่ สิบหกถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงาน ธุรกิจ การเงิน ความรัก ชาวราศีพฤษภหรือลัคนา ราศีพฤษภก็ดูได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ นะคะ Wheel of Fortune นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะคะ ท่านต้องคือกว่าจะได้อะไรมาจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย ยุ่งยากหน่อย ขั้นตอนเยอะหรือบางครั้งต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะคะ คือต้องแข่งขันกันนะท่านไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ช่วงแรกๆอ่ะจะยังไม่ได้อะไรมาง่าย กว่าจะได้มาแต่ละอย่างนี่คือแบบสะบักสะบอมอ่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือ โปรเจกต์โครงการใดๆก็ตามนะ สิ่งที่ท่านคาดหวัง สิ่งที่ท่านปรารถนา สิ่งที่ท่านอยากได้ ท่านจะเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสกว่าจะได้มันมา ช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆ เท่านั้น เท่านั้นนะคะ คือบางครั้งอ่ะเหมือนดวงชะตากำลังทดสอบว่าท่านคู่ควรที่จะได้ Wheel of Fortune กับ Queen of Pentacles ไหมนะด่านทดสอบด่านแรกเนี่ยของชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะยุ่งยากเหน็ดเหนื่อยลำบากพอสมควรแต่ถ้าคุณผ่านด่านเนี้ยไปได้นะคุณผ่านด่านไปนี้ได้นะฟ้าเปิดทันที <laughs> ฟ้าเปิดดวงเปิดทันทีชาวราศีพฤษภ นะคะบางคนอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยบางคนอาจจะเร็วนะคะถ้าใครบุญกุศลบุญบารมีคุณเยอะมากพอทุกอย่างมันจะเปิดฟ้าจะเปิดเร็วดวงจะเปิดเร็วขาขึ้นของชีวิตเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะงานที่ทำธุรกิจที่ทำอย่านิ่งนอนใจนะคะลุยสู้ลุกลุยสู้นะคะอย่ายอมแพ้อย่าล้มเลิกระหว่างกลางคัน นะคะท่านต้องเดินหน้าต่อไปนะคะมันจะเหน็ดเหนื่อยมันจะหนักแค่ไหนมันจะลำบากแค่ไหนมันจะยุ่งยากแค่ไหนท่านก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปาะทีละเปาะนะคะเดินไปทีละก้าวทีละก้าวแต่มั่นคง นะคะชาวราศีพฤษภ หากใครที่คาดหวังในเรื่อง นะคะบางครั้งถ้าคุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือเข้าตาเจ้านายเนี่ยคุณก็จะมีคู่แข่งที่แบบ เก่งดีพอๆกันกับคุณนะคะเขาก็จะมาแข่งกันกับคุณอะเรื่องผลงานใครจะเด่นใครจะดีกว่ากันนะคุณกับคู่คู่แข่งของคุณนี่คือทัดเทียมกันมากนะคะ ดังนั้นท่านต้องดิ้นรนอย่านิ่งเฉยนะคะอย่ารอคอยโชคลาภวาสนาอย่างเดียวต้องดิ้นรนก่อนช่วงแรกต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากนะคะทำยังไงก็ได้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านายหัวหน้าเขาเห็นถึงความรู้ความสามารถเราแล้วเขาจะ ให้ยศให้ตำแหน่งเราให้ปรับเงินเดือนเราเพิ่มนะคะยิ่งถ้าใครที่ไปคุยเจรจาเรื่องการขอขึ้นเงินเดือนเนี่ยนะคะ คุณต้องรีบทำผลงานรีบแสดงผลงานนะคะอย่ารอช้าอย่าอีเหลืออย่าอีเหลือยเฉยแฉะอย่าเช้าชามเย็นเช้าเด็ดขาดในการทำงานนะคะแล้วกว่าจะได้มาก็ยากหน่อยบอกเลยว่ายากด่านแรกยาก ยุ่งยากมากปัญหาอุปสรรคเยอะมากนะคะบางครั้งจนถึงขั้นท่านถอดใจอ่ะท่านถอดใจก็มีบางครั้งก็บอกอุ้ยไม่เอาแล้วมันมันไม่ไหวแล้วมันเต็มที่แล้วนะคะคือท่านคิดได้แค่แวบหนึ่งนะพักได้แค่แวบหนึ่งนะแล้วก็ลุยต่อนะคะพอท่านได้ตรงเนี้ยทะลุเป้าหมายทะลุสิ่งที่คาดหวังตรงนี้นะแล้วอ่ะ ชีวิตท่านมันจะฟ้ามันจะเปิดดวงมันจะเปิดนะคะ Wheel of Fortune มันจะหมุนเวียนนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในธุรกิจการเงินชีวิตความรักแล้วแต่ว่า มันจะหมุนเวียนนำพาสิ่งใดมาให้คุณ แต่หลักๆชาวราศีพฤษภนะคะ โชคชะตาฟ้าเปิดนะคะ ดวงเปิดจะหมุนเวียนนำพาเรื่องการเงินมาให้ท่านก่อน การเงินจะเด่นมาก นะคะ ใครที่ ติดอุปสรรคเรื่องการเงินจะมีเงินเข้ามาช่วย บางคนเงินตรงนี้อาจจะมาจากโชคลาภ มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมาจากผู้หญิงนะ โชคของชาวราศีพฤษภน่าจะมาจากผู้หญิง ผู้หญิงก็ผู้หญิงด้วยกันก็ได้ ผู้ชายก็ติดต่อผู้หญิง ผู้หญิงก็พยายามติดต่อประสานงานกับผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่ผู้หญิงเขาจะ เอ็นดูเมตตาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณติดต่อประสานงานเรื่องใดก็ตามนะคะ พยายามเข้าหาผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะเป็นอะไรนะ คนกลางที่สำคัญที่จะผลักดันให้คุณสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่คุณคาดหวัง ปรารถนานะคะ ใครติดขัดเรื่องเงินต่อไปนี้จะมีเงินเข้ามาช่วยนะคะ บางคนไม่ได้มาจากโชคลาภอย่างเดียว แต่อาจจะมาจาก หน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการสิ่งที่รับมอบหมายสิ่งที่รับให้รับให้ได้ทำ หรือถ้าใครไปเสนอโปรเจกต์งานนะคะแล้วกว่าจะได้นี่เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะ กว่าจะได้รอแล้วรออีกนะคะ ไม่ตัดผลสินทักที แล้วก็ขอนู่นขอนี่ขอเอกสารถามนู่นถามนี่คำถามก็เยอะเงื่อนไขก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย อดทน อดทน เขาอยากได้อะไรก็ทำส่งให้เขาไป ส่งให้เขาไปนะคะ เขาจะดูคุณไปด้วยนะ แต่มันจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยกว่าจะได้ย้ำนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังปรารถนา หากใครจะขยับขยายธุรกิจหรือเปิดธุรกิจคู่แข่งก็มีดีพอๆกับคุณ ดังนั้นจัดโปรโมชั่นการตลาดให้ดี วางแผนการตลาดให้ดี จัดทำการตลาดให้ดีนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จ พอคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะ ก็เหมือนที่บอก แล้วทุกอย่างมันจะทะลุปุโป่งไปหมด มันจะสว่าง มันจะโล่ง มันจะไหลปื๊ด มันจะลื่นปื๊ด อะไรประมาณเนี้ย แต่ช่วงแรกนี่กระตุกกระตักนะคะ ทุลักทุเลพอสมควรช่วงแรกๆนะคะ พอผ่านไปได้แล้วก็จะคล่องมากนะคะ หากใครอยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็อยู่งานที่เดิมบริษัทเดิมนะคะ แต่ก็ต้องช่วงแรกก็ต้องแข่งกันทำผลงานหน่อย ถ้าคุณไปที่ใหม่คุณยิ่งจะเหนื่อยมากกว่าเดิม นะคะ การถ้าถ้าอันนี้คือประประกอบในเรื่องการตัดสินใจ คุณไปที่เหนื่อยใหม่นะ ถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนงานใหม่ ไปครั้งแรกคุณจะเหน็ดเหนื่อยมากแสนสาหัสมากนะคะ ปัญหาอุปสรรคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเยอะมากถาโถมเข้ามาหาคุณมาก กว่าคุณแต่คุณสามารถจัดการและควบคุมมันได้ เอามันอยู่ แต่คุณจะใช้เวลา คุณจะต้องใช้เวลานะแต่ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานในเงินเดือนนะมีที่เก่าก็มีเช่นกันนะคะแต่ที่เก่ามันเป็นถิ่นที่คุณอยู่แล้วคุณจะค่อนข้างรู้รู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรยังไงดังนั้นถ้า ถ้าไม่ได้ต่างกันมากก็อยากให้อยู่ที่เก่าก่อนถ้ารายได้ไม่ต่างกันมากนะคุณไปที่ใหม่เนี่ยคือคุณไม่ค่อยรู้อะไรเลยอ่ะมันมันทำให้คุณติดต่อประสานงานหรือดีลงานหรือจะขอความร่วมมือช่วยเหลืออะไรยังไงใครเนี่ย มันมันยากมันยากแต่ถ้าคุณผ่านไปได้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บริหารหัวหน้าเขาจะมองเห็นความรู้ความสามารถคุณคุณอาจจะได้มากกว่าที่คุณคาดหวังก็ได้ประมาณนี้ แต่คุณต้องผ่านด่านให้ได้ด่านเนี้ยด่านแรกนะคะใครจะขยับขยายธุรกิจเหมือนกันช่วงเริ่มต้นนี่โอ้โห หลากเลือดแสนสาหัสหนักเหนื่อย <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่คุณจะผ่านไปได้คุณจะผ่านไปได้ถ้าคุณเพียรพยายามอดทนมากพอนะคะ การเงินจะเด่นมากชาวราศีพฤษภนะคะแต่หลักๆเลยน่าจะดวงชะตาฟ้าเปิดจะหมุนเวียนนำพาเรื่องการเงินมาสู่คุณชีวิตคุณจะยกฐานระดับชีวิตคุณให้อยู่ดีกินดีมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมบางคนร่ำรวยอุฟูจับพลัดจับผลูนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐี นะคะมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตทางการเงิน สิ่งหลักๆหลักๆเลยอะน่าจะหมุนเวียนมาอันดับแรกคือการเงินบางคนถ้าการเงินยังไม่มาอาจจะโชคดีเรื่องการอื่นการงานธุรกิจติดต่อประสานงานดีลงานเสนอโปรเจกต์โครงการได้รับการอนุมัตินู่นนี่นั่น นะคะอยากให้ชาวราศีพฤษภนะคะถ้าใครมีเงินอยู่เนี่ยคุณ คุณถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจหรือค้าขายอะไรสักอย่างนึงเนี่ยค่อยๆลงทุนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะคะไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วคุณจะวางก้อนตูมตามไปเลยอะไรเงี้ยไม่แนะนำ ค่อยๆทำค่อยๆขยับขยายค่อยๆทำให้มันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่ารีบร้อนดูจังหวะกะโคนบางครั้งช่วงแรกถ้าคุณลงไปแล้วมันติดปัญหาอุปสรรคเยอะอย่าเพิ่งไป ทุ่มเงินลงไปอีกทุ่มทุนลงไปอีกใจเย็นๆค่อยๆจัดการบริหารแก้ไขไปทีละจุดพอมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วคุณค่อยลุยพอคุณเริ่มเห็นผลกำไรงอกเงยขึ้นมาแล้วคุณค่อยใส่ทุนเพิ่มเพื่อจะขยับขยายหรือจัดการให้มันใหญ่โตให้มันครอบคลุมมากขึ้นนะคะ การเงินเด่นมากจับพลัดจับผลูร่ำรวยอุฟูนะชาวราศีพฤษภส่วนเรื่องความรัก ความรัก ชาวราศีพฤษภถ้าใครที่เอาแต่ใจนะไม่ว่าคนโสดคนที่มีคู่ลักษณะแฟนหรือแต่งงานเนี่ยถ้าคุณค่อนข้างเอาแต่ใจในเรื่องความสัมพันธ์นะหรือคุณใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์คุณจะไม่มีความสุข คุณจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง คุณเอาแต่ใจ อะไรก็ไม่ถูกใจ อะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ ความสัมพันธ์มันจะแย่ลง มันจะไปในทิศทางที่ดี ทิศทางที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยลื่นนะคะ ปัญหาเรื่องงานก็เยอะอยู่แล้ว ถ้าคุณยังมาเอาแต่ใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์อีก คุณก็จะหนักปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็จะเข้ามาเพิ่มให้คุณปวดหัว ปวดสมองเพิ่มนะคะ ให้คุณเหน็ดเหนื่อยเพิ่มดังนั้น ชาวราศีพฤษภในความสัมพันธ์ไม่ว่าคนโสด กำลังเจอคนที่เข้ามาหรือคนที่มีคู่ลักษณะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามนะคะ เอาใจเขาไปใส่ใจเราด้วยบางครั้งถ้าคู่ของคุณเอาแต่ใจนะชาวราศีพฤษภคุณไม่ได้เอาแต่ใจแต่บางครั้งคู่ของคุณเอาแต่ใจคุณลอง ลองลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเขาสักอย่างสองอย่างสามอย่างก็ได้แล้วดูว่าเขาจะเห็นคุณค่าไหมเขาจะตอบกลับมาหาให้คุณไหมบางครั้งคุณดูแลคุณเหน็ดเหนื่อยจากหน้าที่การงานอยู่แล้วคุณกลับมาคุณยังทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าซื้อขนมซื้อของฝากดูแลบ้านอะไรช่วยเขาเยอะแยะแต่ปรากฏว่า คู่ของคุณกลับมามีแต่บ่นว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่สนใจเล่นแต่โทรศัพท์รอกินอย่างเดียวอะไรเงี้ยถ้ามันถ้าเขาอยู่ในลักษณะประมาณนั้นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเขายัง คือต้องให้เวลาเขานิดนึงนะอย่าอย่าแค่วันสองวันนะให้เวลาเขานิดนึงดูแลเขาสักพัก คุณอยากเขาให้เขาทำยังไงกับคุณอะในความสัมพันธ์คุณลองทำไปก่อน ถ้าเขาทำตอบกลับมาแปลว่าโอเคคู่นั้นไปต่อกันได้ ไปกันได้แล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ด้วยกันนานแล้วก็จะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตากันให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยไปด้วยกันแต่ถ้าคู่ไหน ที่คุณทำดีให้กับเขาแล้วแล้วก็ไม่ตอบแทนเลยเขามีแต่จะกดดันจิกคุณนะกดดันในความสัมพันธ์จิกคุณลงไปอีกอะไรเงี้ยสร้างความเครียดให้คุณอีกลงไปอีกเงี้ยไม่ช่วยแล้วยังพูดง่ายๆไม่ช่วยแล้วยังเอาเท้าลาน้ำอะไรเงี้ย ถ้าแบบเนี้ยไปด้วยกันยากไปด้วยกันก็ระหองระแหงมีปัญหาอุปสรรคเยอะยากที่จะ ครองคู่ไปด้วยกันในระยะเวลานาน นะคู่ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือกันต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเรานะคะต้องช่วยกันทุกทางคุณถึงจะ เป็นคู่ที่ยืดยาวและอยู่ด้วยกันนานแล้วก็จะนำพาเจริญความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันแต่คู่ไหนที่ไม่ใช่เนี่ยจะค่อนข้างเป็นภาระให้กันและกันค่อนข้างหนักค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยถ้าคุณยังโอเคในความสัมพันธ์คุณสามารถดูแล take care support เขาได้คุณไปต่อได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่สามารถดูแลความสัมพันธ์คุณไม่สามารถ take care entertain เขาในความสัมพันธ์ได้มันก็ยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ คนโสดคนโสดถ้าใครคิดอยากจะเป็นโสดโสดต่อไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะถ้าคุณเจอคนเข้ามามันมีทั้งคนที่แบบค่อนข้างที่แบบคุณจะไม่เป็นตัวของตัวเองในความสัมพันธ์ ชาวราศีพฤษภถ้าคนโสดนะคนที่จะเข้ามาเขาจะเหมือนบางครั้งเขาจะบีบบังคับกดดันคุณทางอ้อมคุณจะไม่ค่อยได้เป็นตัวของตัวเองคุณจะอึดอัดคุณจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์เขาจะใช้อำนาจหน้าที่ความสามารถความรู้เขากดขี่ข่มเหงคุณในความสัมพันธ์ถ้าคุณเจอคู่แบบนั้นอยู่เป็นโสดดีกว่านะคะชาวราศีพฤษภอยู่เป็นโสดดีกว่าเดี๋ยว จังหวะชีวิตจะหมุนเวียนนำพาคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนแต่ถ้าต้องแต่ต้องเจอด่านก่อนนะ เจอด่านที่มันไม่ใช่ก่อนนะคะใช้สติปัญญาในการตัดสินใจเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความรู้สึกนะคะมันจะปิดบังดวงตาอัน ปิดบังดวงตาที่เห็นข้อเท็จจริงของกันและกันนะคะ คลิปนี้ พูดง่ายๆชาวราศีพฤษภนะคะช่วงแรกลำบากแต่ต่อไปจะรวยจะฟ้าเปิดชีวิตจะอู้ฟู่ฐานระดับชีวิตความเป็นอยู่จะดีมั่นคงเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะอ่ะคลิปนี้อย่าลืมถ้าช่วงใครที่อยู่ในช่วงที่กำลังเจริญรุ่งเรืองนะชาวราศีพฤษภอย่าลืมสั่งสมบุญบารมีต่อไปหมั่นทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหรือแม้สมทานศีลห้าก่อนนอนทำได้ทำไปนะสั่งสมบุญบารมีต่อไปแล้วท่านจะมีกินมีใช้อย่างมั่นคงมั่งคั่งตลอดไปในชีวิตนี้ในชาติภพนี้คลิปนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ